สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Honda dax นะครับคลาสสิกตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น dax ST 70นะฮะ คือ ST 70เนี่ย จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก 50 เครื่องจะแรงกว่านิดหน่อยนะฮะ แต่ตัวนี้เป็น แต่งในรูปแบบสวยงามแล้วนะครับ เป็นดิสหน้านะฮะของ Brembo แล้วก็ติด oil cooler คาบู flashlight นะครับ มีดักไออีกนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มีดิสหลังส่วนท่อนี่ ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ แล้วก็จะมีลูกเล่นเรื่อง ของวัดรอบนะฮะ ตัวนี้เป็นดิจิตอล นะครับ แล้วก็จะมีวัดโวลต์นะฮะ สองตัว นะครับ มีการสะบัดนะฮะ นะครับ Honda dax ตัวนี้อยู่ที่ ราชบุรีนะฮะ ตำบลห้วยกระบอกนะครับ